สวัสดีค่ะ แนนค่ะ ขนิษฐา พิณนภาพงษ์ค่ะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทสยามนิสสันเลยค่ะ วันนี้นะคะแนนจะมาพูดถึงเรื่องคำมั่นสัญญานะคะ Customer Promise ค่ะ ก็คือเป็นคำมั่นสัญญาระหว่างที่ลูกค้าออกรถไปกับเรา ทางเราจะดูแลลูกค้าตลอดหลังการส่งมอบ หรือตลอดอายุการใช้งานรถยนต์นิสสันนะคะ ก็คือทางเราจะดูแลลูกค้าหลังส่งมอบใน อ่าทั้งเรื่องของการซ่อม การให้บริการต่างๆ อ่า รับประกันก็คือ ลูกค้าสามารถไว้วางใจได้ว่าทางนิสสันของเรานะคะ จะดูแลตลอดอายุการใช้งานค่ะ ก็คือหนึ่งละวางใจก็คือทางนิสสันจะประเมินค่าใช้จ่ายและขออนุมัติ ก่อนการให้บริการทุกครั้งนะคะ เพื่อที่ลูกค้าจะได้รู้ว่า แจ้งค่าบริการแจ้งมีค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วก็มั่นใจก็คือทางเรานะคะมีอะไหล่แท้นะคะ แล้วก็ซ่อมได้มาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และที่สำคัญนะคะ สบายใจได้ค่ะ หากรถของคุณลูกค้าซ่อมข้ามวันหรือทางเราไม่สามารถมีอะไหล่ให้ในวันนั้น ก็คือทางนิสสันนะคะ จะมีรถสำรองให้ลูกค้านะคะ ไปใช้ฟรีๆ แล้วก็อีกหัวข้อนึงนะคะ ก็คืออุ่นใจได้ค่ะ เพราะทางเรานะคะ มีบริการช่วยเหลือรถเสีย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือให้คำปรึกษาต่างๆ ในเรื่องของรถเสีย ทางเราก็จะมีเบอร์โทร call center ให้คุณลูกค้านะคะ ก็คือจะมีรถสไลด์ ให้คุณลูกค้านะคะ ไปยังศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุด แล้วก็ ให้คำปรึกษาทางการแพทย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมทั้งยัง มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินก็คือ ถ้ารถอยู่ในรับประกันนะคะ ทางนิสสันมีบริการเติมน้ำมันให้ลูกค้า หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ปี สิบ ลิตรค่ะ ในกรณีที่ลูกค้ารถน้ำมันหมดกลางทางหรือฉุกเฉินนะคะ ทางนิสสันมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมอบให้ค่ะ แล้วก็คำมั่นสัญญาที่ลูกค้า นิสสันจะ อุ่นใจ ทางเราจะดูแลลูกค้า ตลอดทุกช่วงเวลาค่ะ วางใจมั่นใจสบายใจและอุ่นใจได้ค่ะ สำหรับวันนี้แนนขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ